มาถึงแล้ว นี่ยกมาจากไหนนะครับ
จังหวัดสุพรรณน่ะ
สุพรรณเลยเหรอ
ไปทำงานที่สุพรรณแต่ผมอยู่นี่แหละผมอยู่น้องผู้ซ้ายนี่แหละแต่ผม
อ๋ออยู่กู้ซ้ายแต่ว่า
ไปขับรถไปทำงานเมื่อวานที่สุพรรณรถไปเอกพังอยู่โน่น
ตอนนี้ เข้าเกียร์เดินหน้าได้ไหม
ไม่ได้เลยฮะ
ถอยหลังไม่ได้เดินหน้าไม่ได้
คือมันเข้าไปได้นิดหนึ่งเข้าไปแล้วมันวิ่งไปแป๊บเดียวแล้วมันก็
อ๋อ โอเคโอเค
เข้าไปแป๊บหนึ่งมันวิ่งไป
เอาลงเลย ลงเลยเอาลงได้เลยเดี๋ยวเข็นเข้าลงนี่เลยลงนี่ ยกมาจากสุพรรณนะครับ อีซูซุ ดีแม็กเกียร์ออโต้นะ ดีแม็กเกียร์ออโต้นะครับยกมาจากจังหวัดสุพรรณนะครับอาการเข้าเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง วิ่งได้แป๊บเดียวนะวิ่งได้นิดเดียว วิ่งได้นิดเดียวก็ไม่วิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการดูแลให้ครับ อีซูซุ ดีแม็ก ไฮแลนเดอร์ เกียร์ไอซินนะ นี่เกียร์ไอซินนะครับ ลงมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้ววิ่งได้แป๊บเดียวนะครับ มาถึงแล้วนะครับยกมาถึงแล้ว ไปหนูมาจดเบอร์โทรลูกค้าดิ เกียร์ออโต้นะครับอีซูซุดีแม็กเกียร์ออโต้อาการเข้าเกียร์แล้ว ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง ขึ้น กุญแจอยู่ของแจ กุญแจรถอยู่ไหมครับกุญแจรถ แจรถอยู่ไหม อีซูซุดีแม็กครับเกียร์ออโต้ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับเดินหน้าได้นิดเดียวนะเดินหน้านิดเดียวนิดเดียวแล้วก็หยุดวิ่งไปเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ไอซินนะครับเกียร์ไอซิน
ใช่ใช่ใช่ <laughs> มา
นม ตัวเลขไมล์นะ เลขไมล์เท่าไหร่
200,000
เลขไมล์200,000 270,000นะ อ่ะเลขไมล์270,000อ่ะเราลองขับดู ถอยลงไปเลยถอยเลย ถอยไปก่อน ถอยไปเลยถอยเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลย อ่ะถอยได้ไหม เดินหน้าได้ไหม เข้าห้อยสองเลย ไฟอะไรโชว์บ้างเดี๋ยว ไฟ ABS โชว์ อ่ะเดินหน้าได้ไหม อ่ะเร่งดิอ่ะลื่นนะลื่นนะอ่ะเร่งเร่ง อ่ะลื่นนะเร่งรอบทิ้งเลยรอบฟรีนะครับรถไม่ค่อยวิ่งนะ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังได้นิดหน่อย อ่ะเดินหน้าดิ เร่ง แทบไม่ขยับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ครับเดี๋ยวเข้าให้สองเลย อีซูซุดีแม็กเกียร์ออโต้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 080-9314252 ครับ ยกมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี